โมเดลเปลี่ยนล่าสุดฝนแรงทั่วไทย 3 วันอันตรายส่งท้ายฤดู ฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะวันพฤหัสบดีที่ 26 ตุลาคม 2566 คลิปนี้ยังคงต้องติดตามลักษณะอากาศบริเวณประเทศไทย จากที่บางพื้นที่เริ่มมีฝนโปรยปรายลงมาบ้างแล้วและในวันนี้ไปจนถึงในอีก 3 วันข้างหน้าฝนจะเพิ่มมากขึ้นโดยจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากรวมถึงอาจมีลมกระโชกแรงจากแนวปะทะของอากาศที่เกิดขึ้นในบริเวณประเทศไทยตอนบนทั้งในภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมถึงภาคตะวันออก ส่วนภาคใต้ยังคงต้องเฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่อง จากที่หลายพื้นที่ยังคงมีฝนตกชุกหนาแน่นกับมีฝนตกหนักตกแช่ตกนานต่อเนื่องทั้งเดือนนี้ไปจนถึงเดือนหน้า ซึ่งอาจเสี่ยงต่อน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้ โดยลักษณะอากาศที่จะมีพายุฝนฟ้าคะนองจะหมดลงวันไหนประเทศไทยของเราจะมีความหนาวเย็นแบบสุดๆเข้ามาหรือยังไปติดตามรับชมรับฟังรายละเอียดทั้งหมดนี้พร้อมกันได้เลยค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ถ้ากดแล้วขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
จากโมเดลสภาพอากาศในวันนี้จะเห็นได้ว่าบริเวณประเทศไทยของเรายังคงได้รับอิทธิพลจากมวลอากาศเย็นกำลังอ่อนซึ่งมีเส้นไอโซบาร์ที่ 1012 และ 1014 เข้าปกคลุมในบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือจึงยังคงส่งผลทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศเย็นในตอนเช้าโดยในช่วงสายถึงช่วงบ่ายมวลอากาศเย็นจะค่อยๆถอยร่นกลับไป มวลความชื้นที่แผ่เข้ามาจากอิทธิพลของลมตะวันออกที่พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้ จะไหลเข้าปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนแทนที่มวลอากาศเย็นที่ถอยร่นกลับไปแต่ในวันนี้ยังคงมีกำลังอ่อนถึงปานกลางโดยมีตัวช่วยสนับสนุนคือหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณอ่าวไทยตอนบนหมุนทวนเข็มนาฬิกาทำให้มวลอากาศยกตัวขึ้นกลายเป็นกลุ่มเมฆฝนเข้าปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนและภาคใต้ส่งผลทำให้บริเวณดังกล่าวจะมีฝนตกหนักกระจายตัวเกิดขึ้นได้บางแห่งในบริเวณภาคเหนือภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมถึงภาคใต้ ส่วนบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนตกหนักเกิดขึ้นในช่วงค่ำคืนวันนี้ แต่ลักษณะของฝนยังคงกระจายตัวประมาณ40%ถึงพื้นที่ยังคงไม่ครอบคลุมทุกจังหวัดนะคะ ส่วนร่องมรสุมวันนี้พาดผ่านในบริเวณภาคกลางตอนล่าง ภาคตะวันออกตอนล่างและภาคใต้ตอนบนจึงส่งผลทำให้บริเวณดังกล่าวจะมีฝนตกหนักบางแห่ง จากหลายเหตุปัจจัยจึงส่งผลทำให้ในวันนี้บริเวณภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ตากกำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลกและเพชรบูรณ์อุณหภูมิต่ำสุด 22-24 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลยนครพนมชัยภูมิขอนแก่นมหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีอุณหภูมิต่ำสุด 22-24 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีกาญจนบุรีสุพรรณบุรีราชบุรีนครปฐมสมุทรสงครามและสมุทรสาคร อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 31-34 องศาเซลเซียสภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดอุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 30-33 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีและนครศรีธรรมราชอุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 31-34 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตและกระบี่อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-34 องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทย มีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือ เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง หลังจากนั้นเมื่อเราดูโมเดลต่อเนื่องในช่วงวันที่ 27-28 ตุลาคม มวลอากาศเย็นยังคงอ่อนกำลังลง ส่งผลทำให้ลมตะวันออกพัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้ เข้าปกคลุมทั้งในบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ ประกอบกับหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณภาคใต้ตอนบนจะเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณอ่าวเบงกอล ใกล้กับประเทศเมียนมาตอนล่าง จะเป็นตัวช่วยทำให้กระแสลมมรสุมพัดเปลี่ยนทิศทาง โดยพัดเสยขึ้นเป็นลมใต้นำพาความชื้นเข้าปกคลุมบริเวณประเทศไทยของเรา ส่งผลทำให้มีฝนฟ้าคะนอง กับมีฝนตกหนักบางแห่งอย่างต่อเนื่อง โดยมีฝนตกหนักมากบางพื้นที่ ในบริเวณฝั่งทางด้านทิศตะวันตกของประเทศ รวมถึงบริเวณภาคกลางตอนล่าง และภาคตะวันออก ซึ่งจะเห็นได้จากโมเดลว่า จะมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงบ่ายไปจนถึงช่วงค่ำ และบางพื้นที่อาจมีฝนตกต่อเนื่องไปจนถึงช่วงดึก ทั้งในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบน หลังจากนั้นในวันที่ 29-30 ตุลาคม บริเวณประเทศไทยของเราจะมีลักษณะอากาศที่เปลี่ยนแปลงอีกครั้ง เนื่องจากจะมีมวลอากาศเย็นที่มีกำลังปานกลางแผ่อิทธิพลเข้าปกคลุมในบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รวมถึงทะเลจีนใต้อีกระลอกหนึ่ง เมื่อมวลอากาศเย็นที่แผ่เข้ามาในช่วงแรกจะทำให้เกิดแนวปะทะของอากาศเย็นช้อนร้อนชื้น ทำให้มวลอากาศยกตัวขึ้นอย่างรุนแรง กลายเป็นกลุ่มเมฆฝนฟ้าคะนอง โดยอาจมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นบางพื้นที่ ซึ่งจะเห็นได้จากโมเดลว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง และมีฝนตกหนักกันอย่างต่อเนื่อง ทั้งในวันที่ 29-30 ตุลาคมเลยทีเดียว ซึ่งจะมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเกิดขึ้นบางแห่งในบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนและทางด้านทิศตะวันตกของภาค ภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ส่วนในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางด้านทิศตะวันออกและตอนล่างของภาคอาจมีฝนน้อยกว่าพื้นที่อื่นๆหลังจากที่มวลอากาศเย็นแผ่เข้ามาช้อนปะทะทำให้เกิดกลุ่มเมฆฝนฟ้าคะนองแล้ว หลังจากนั้นบริเวณประเทศไทยตอนบนของเราจะเริ่มมีอากาศเย็นลง พื้นที่บริเวณยอดดอยและยอดภูคาดว่าจะได้สัมผัสกับอากาศที่หนาวเย็นในช่วงดังกล่าว ประกอบกับในบริเวณประเทศไทยตอนบนภาพรวมจะมีฝนลดลงอย่างเห็นได้ชัดเจนตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 4 พฤศจิกายนเป็นต้นไป ส่วนในบริเวณภาคกลางตอนล่างอาจมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเล็กน้อยบางแห่ง หรือเพียงแค่กลุ่มเมฆฝนเข้าปกคลุมเท่านั้น สำหรับบริเวณภาคใต้ยังคงมีฝนตกต่อเนื่องกับมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งตลอดช่วง จึงยังคงต้องเฝ้าระวังอันตรายจากน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะพ่อแม่พี่น้องที่อาศัยอยู่บริเวณเขตพื้นที่ลุ่มต่ำพื้นที่ที่เคยเกิดน้ำท่วมเป็นประจำพื้นที่ใกล้แม่น้ำลำธารลำคลองหรือพื้นที่ตามแนวเทือกเขาและพื้นที่เขตชุมชนเมืองอันเป็นพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษส่วนพ่อแม่พี่น้องในบริเวณประเทศไทยตอนบนในช่วงวันที่ 29 ถึง 30 ตุลาคมต้องเฝ้าระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงฟ้าร้องฟ้าผ่าที่อาจเกิดขึ้นโดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่ป้ายโฆษณาหรือสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรงเพื่อป้องกันความเสียหายที่อาจเกิดขึ้น พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตร พ่อแม่พี่น้องชาวเรือชาวประมงควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเอาไว้ด้วย ระยะนี้สภาพอากาศในบริเวณประเทศไทยของเรายังคงเปลี่ยนแปลงและแปรปรวนอย่างต่อเนื่อง บางพื้นที่อาจมีฝนปนหนาวบางพื้นที่อาจมีสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าวและปนด้วยฝนจึงขอให้ทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพเอาไว้ด้วย และแล้วก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของคลิปซึ่งก่อนจะจบคลิปไปขอฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดถูกใจกดแชร์และอย่าลืมคอมเมนต์มาว่ารับชมจากสถานที่ใดสภาพอากาศในพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นเช่นไรกันบ้างแอดมินรออ่านอยู่นะคะ ซึ่งแอดมินต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและร่วมรับชมคลิปของเราแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะ